ถ้าเราลื่นล้มลงมาคุณพ่อคุณแม่ต้องเดือดร้อน ใช่ไหมคุณแม่ ต้องเดือดร้อน เราต้องฝึกให้ทั้งหมด10ข้อนี้เป็นการระเบียบของ รองเท้าสเก็ตมันมีล้อ ถ้าเราตกจากที่สูงๆเราก็จะหัวตึ้งหัวแตกเลยลื่นล้ม เลือดไหลที่หน้าคุณพ่อคุณแม่ต้องเหนื่อยสุดๆต้องแปะให้สุภาต้องทำแผลให้ลูก ข้อที่2เราต้อง ฝึกทุกวันทุกวันไม่มีวันที่จะเลิกเพราะจะได้เหมือนกับน้องพลลี่พักเกตเพราะเขาเล่นเก่งๆเพราะเขาฝึกทุกวันถ้าเรายังเล่นไม่เก่งไม่เป็นไรเราใส่หมวกเจ้าหญิงอนูนได้ถ้าเราลงไปแล้วถ้าเรารู้สึกขึ้นสูงๆแล้ว ถึงเราจะหกล้มท่าไหนเราก็ไม่มีทางหัวแตกเพราะหมวกจะแตกเองแต่หัวของเราปลอดภัยใช่ไหมคะแม่
ใช่ลูก
แล้วถ้าเราฝึกทุกวันทุกวันทุกวันไม่มีการหยุดฝึกเราก็จะได้สิ่งที่ดีในรองเท้าสเก็ตทั้งหมด10ข้อนี้ที่หนูบอกไป เราก็จะได้ไปเล่นที่สวนสนุกใหญ่ๆแล้วก็ได้เล่นรองเท้าสเก็ตที่มันม้ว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 นแล้วลื่นลงมาก็ไม่มีทางหัวแตกไม่มีทางเลือดไหลที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เดือดร้อน เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีในรองเท้าสเก็ต นะ ถ้าทุกคนไม่ถ้าน้องๆไม่ฝึกก็จะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่เดือดร้อนต้องทำแผลให้ ต้องแปะทิสุพานให้เลือดไหลด้วยนั้น คะ ถ้าน้องๆไม่รู้จัก ฝึก ทำให้ลื่นล้มหัวแตกอย่างที่หนูทำในวันนี้ต้องฝึกทุกวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ